มากินข้าวค่ะ มากินข้าวค่ะ คณะทัวร์จากกลุ่มโพเงินนะคะ คณะครูจากกลุ่มโพเงิน เอาสาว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 ๆหน่อย ไปไหนมา ไปกินข้าว สวยหรือยังเนี่ยสวยหรือยัง
สวยแล้วค่ะ
สวยแล้ว สวยแล้วกินข้าวได้ ไปค่ะไป ตามค่ะตาม ตามบุฟเฟ่ต์เพราะฉะนั้นก็ตามคิวค่ะ เอานักร้องนักร้องของเรานะคะ สิไปหยังพินท่องบัน
แล้วเราสิไปเอาหยังของเรา
เราไปหยังนั่งพินท่องเราไปหยัง
จ้ะ เรามาเอาอันนี้เราไปทาง
เอา อันนี้เขา บ่มากค่ะ ทายเอาจักหน่อย
สวัสดีค่ะ
คณะครูจากกลุ่มโพเงินนะคะ วันนี้มาทัศนศึกษา วันเสาร์วันนี้วันเสาร์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มันกะสีแถวเดียวแต่ใช่ละนั่งพินท่องไปใส่ เออกะสีแถวหุ่นแต่เจ้าไปหยังมันหั่น
ไปว่าเป็นทางคุณแนวกินว่าเป็นทางนี้มาเอานี่
เดี๋ยวค่อยมาเอาอันนี้ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีบุฟเฟ่ บุฟเฟ่กับเขาแถวค่ะ มากินของโรงแรมแต่ว่ากับเขาแถว สวัสดีค่ะผอค่ะสวัสดีค่ะผอเจ้าของทั่วได้นี่เจ้าของทั่วได้ค่ะนี่ เจ้าของผู้จัดทั่วได้ค่ะ
เพื่อนหลายเนาะเมาฟองหมาเจ็บวันนี้7 โมงเช้า คาดเคลื่อนไปเป็น
มันองค์ข้าพยพมันใหญ่ค่ะกระทาผู้นั้นผู้นี้มันก็จะ
ฝนน้ำหนัก
ค่ะเรื่องมันบรร
ต้นไม้ล้มนะ
เรื่องบรรยากาศก็ค่อยดีไปอ้าวต้นไม้ร่มอยู่ไสค่ะ
ไม่ร่มอยู่บันไหวค่ะ
อ๋อ ต้นไม้ร่มมันรถ
ต้นไม้ร่มอยู่ข้าง
เขาคิ้วค่ะบุฟเฟ่ต์ค่ะที่นี่ตักยังไง ของนางพอ ใน อันนี้ก็จะแยกเป็นสองข้างเนาะนี่เนาะแยกเป็นสองเนาะ นี่ก็แยกมา
ยังมากันมาก
กินกับบ่รู้เรื่องคือเก่าเลย นอกดาวคือเก่า ผีตัวเก่าล่ะ เก่าดอกคน
นี่
จ้าเฮียสวัสดีค่ะ
เอาจานใหญ่ๆ
ดีค่ะ ของใหญ่ เอาใหญ่ไปก่อนค่ะสวัสดีจ้า
พี่สวัสดีค่ะสวัสดี ป้านสาวๆทั้ง
สาว
หวาย ทั้งหวายนะคะ เดี๋ยวเด้อยวนพี่ต้องพี่สิใส่มือเดียวนะยวน โอ้นี่ไง จ้าเชิญค่ะเชิญเลย
นี่บอกครับ
มือเดียวมือเดียวค่ะ
บ้านเขามันต้องแหง
มือเดียวเพราะว่าสิทำประโยชน์ เลือกได้นะคะเลือกได้นะคะ
เอาอดเอาไว้ เจ้าเอารวมมันสิเสียเปรียบเขาเจ้าเอาไปก่อน
เขาสกลเนี่ยบ้านเขาบ่เคยมีเลย
อยากได้อะไรเราก็เลือก
ผักแห้ง
อันนี้เราไม่ชอบเราไม่เอา
ได้กินแต่เขาหน้าโพกเขาทงมด
เสียเปรียบ
มีหลายแนวค่ะ
เขาน้องหวายบ่ มากินเขาสกลมันกันน่ะ
มันสายก็เลยหิวเนาะก็ต้องโลภมากเล็กน้อย อะไรเราก็เอาไว้ก่อนค่ะ
เอาให้หมดมันสิเสียเปรียบ
กินหลาย
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ตามสิทธิ์นะคะตามสิทธิ์ค่ะ โอ้ย
สบายปานหมาสิ สบายปานหมา
ว่าไฟเขา
ไปค่ะ
มันแง่
อันนี้คือแกงส้มเนาะค่ะเนาะ แกงส้มใช่ไหมคะ มวนครับเนาะค่ะ
แต่ว่าเห็นว่าจะอิจฉาเพิ่น
โอ้ยได้เปรียบมือใส่เนาะ
อยากจะพูดว่า
ต่อไปก็เป็นไข่ค่ะไข่ลูกเขยนะคะ
ได้ข่อยเอาหลายไม่หวานกินบ่หมด
ไข่ลูกเขยค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบมากชอบน้อยนะคะ
เอาอันนี้ก็ไข่อยู่
ไข่ค่ะไข่ อันนี้ไข่ลูกเขยค่ะอันนั้น
นั่นไข่
ต่อไปเราก็ นะคะเอาถ้วยเล็กๆก็จะเป็นอันนี้เป็นข้าวต้มนะคะ เป็นข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มหมู นะ เอาสักหน่อย
ก็กินอันนี้สักกันนึงไปกินกับ
สักหน่อย
ปานปานเอง
หัวไม่ยังเนี่ย
แล้วก็ปรุงนะคะ
ปรุง
คุณพี่ได้อะไรคะคุณพี่สวัสดีค่ะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย สวัสดีค่ะ อันนี้ไม่ยังสู
ค่ะสาวสวยนี่ค่ะอันนี้ค่ะของแซ่บ เอาลูกชิ้น
เจ้าว่าก่อยสิเอาอย่างไปเอาสูแนวกัน
เอาไป
ข้าวต้มข้าวต้มก็ใส่บักพริกน้ำโอ้ยก็ถือ โอ้ยโทษโทษโทษ
โอ้โทษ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 ค่ะโทษ
ได้ละเจ๊
โทษค่ะโทษ ปรุงค่ะปรุงปรุงปรุง ปรุงจักหน่อยค่ะพอดีมากินเข้มจักหน่อยมันก็เลยสิใส่หลายจักหน่อยค่ะ ใส่เยอะหน่อยนะคะ ไปค่ะนี่แหละค่ะ อาหารเช้ามื้อนี้ เดี๋ยวดูก่อน
ต้องลงก็ได้
พุ่นปะแค่นไปทางพุ่นเฮา ไปเดินหน้าค่ะเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าอันนี้เต็มอันนี้เต็มอันนี้ว่างบ่ค่ะอันนี้ว่างบ่ค่ะมาทางพี่แพน โอ้นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว ว่างไหมคะโอ้ว่างสาวๆเลยค่ะ อันนี้สาวๆนะคะ เป็นไงคะสาวๆอร่อยไหมคะ หันหน้ามาหน่อย อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ ได้กินแล้วค่ะ
ได้กินแล้วนะคะ
แต่ถ้วยเล็ก เดี๋ยวคงต้องเติมค่ะ
ถ้วยเล็ก ทำไมเอาน้อยจังเลย
คนเยอะค่ะข้าวคนเยอะเอาไม่ยังไม่ถึงค่ะเดี๋ยวไปต่อแถวใหม่
เดี๋ยวเอาหนาโป๊กจักบาทกัน อ่ะครูอ้อหันหน้ามาอ้อ หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสอง
เอาทางไก่ถ้าอ้วนนะคะทาง
บรรยากาศบรรยากาศค่ะบรรยากาศ บรรยากาศนะคะ เอากินข้าวก่อนค่ะกินข้าวเช้าค่ะ กินข้าวเช้าก่อนนะคะ
ได้อยู่บ่มากับมาเสาร์อาทิตย์
ข้าวมัน วันเสาร์วันเสาร์วันนี้วันเสาร์เด้อค่ะ
เสาร์อาทิตย์เสร็จไล่อยู่บ่
มากินข้าวค่ะมากินข้าวน้ำกันค่ะ
เอาไปลายโครงการ
มาข้าวเช้าค่ะ
เอาลูกไปด้วย
ป้าจานพุ่นพุ่นเจ้าก็กินเบิดบ่อ้อ
สงสารคน
กำลังกินข้าวเสียบ
ไม่กำลังกิน ดีว่าดี
ไว้กำลังกินกำลังนอน เบิดเกลี้ยง ข้าวต้มค่ะข้าวต้ม
อิ่มไม่อิ่มเราก็ต้องกิน
อาคันอิ่มแล้วก็ตำนั่นล่ะค่ะนั่น ก้ม เขาเอ่นว่าหยังสังคมก้มหน้าเนาะบ่ได้สนใจไผล่ะคันอิ่มแล้ว
แต่อยู่
ทางนี้คือกันค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าด ยังสวยๆอยู่เนาะค่ะ
สวยเหมือนเดิมเลยนะ ไม่ได้เจอกันก็นาน
โอ้ขอบคุณคุณพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แฟนเกษียณบอก
เกษียณแล้วค่ะแต่ปีไก่
ดี
ค่ะแต่ปีที่แล้ว
ว่าจังซั่น
เอาเพิ่นบ่ค่อยไอ้นั่นดอกพี่
บ่พากันไปเที่ยวต่างประเทศอีก
เฝ้าบ้าน
แล้วเขาคือไปดี
อยากไปดีเนาะเฮาเนาะคือบ่ส่วนเนี่ย เฒ่ามาแล้วก็เป็นหกบ่แข็งแรง
เพิ่นส่วนนี่จังไก่มากพวกแก
โอ้ยดีแล้วค่ะมาน้ำกันเนาะพี่ตุ๊กตาเนาะ
ไปเรา
ม่วนน้ำกัน
ไปเราตัวของพี่เป็นเรา
บ่ยังเนาะ โอ้ยมาเป็นหมู่แห่งม่วนตัวเนาะค่ะ โอ้ย ไม่มีหรอกแบบนั้นเนาะ
เด้อเอื้อยเชิญเอื้อยเชิญ
พี่ตุ๊กตาสร้างว่าเนาะ
เป็นไดสำบายดี
ค่ะพ่ออยู่พี่เป็นยังไงค่ะ
ก็พออยู่ เนาะ
บ่เฒ่าหยังแหมมีแต่มีความสุขไปหนาเนาะ
ดูแลเจ้าของเนาะต่างคนต่างดูแลเจ้าของจ้าเห็นหน้ากันด้น
ค่ะ ตามสภาพ ค่ะ ไปพี่
ๆจ้าจ้าขอบคุณมาก
จ้า ค่ะ ไป เป็นยังไง ทีมงานเฮาเป็นยังไง โอไป สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอิ่มหรือยังคะสวัสดีค่ะ นักร้องเฮาได้หมดแรงนี่ เต็มที่เด้อหมดแรงเฮาเนาะ นักร้องฝ่ายหญิงไปไหนสวัสดีค่ะเป็นยังไงได้ร้องคักบ่ปีนี่ โอ้ย เครื่องบ่นอน กำลังอุ่นเครื่อง ค่ะ ทีมสาวๆดีค่ะพิธีกรแสนสวยค่ะ พิธีกรเสียงดีดีผู้งามเสียงมวล พิธีกรซองสี
โอ้สวัสดีค่ะถามหาพี่พี่
สวัสดีค่ะซองสีคนสวย
ลีอยู่ไสอันไม่ได้ทักทายแล้วสั่นโอ้สวัสดีค่ะ
จ้า
เจอกันจนได้นะคะ
ค่ะเจอกันทุกงานค่ะ
เจอกันทุกงานค่ะ ปีหน้า
ค่ะ เจอกันอีก
งานใหญ่นะคะ ปีหน้างานใหญ่
ปีหน้าสนุกเลยเรา
โอ้ก็เขาเอิญอี
ค่ะปีหน้าเอิ้นอีก
เอินเด้อเอินเด้อ
ปีหน้าบรรทมต้องมา
แล้วคุณพี่เนาะ
เด้อไปรับน้อง
ไปบอกไปบอกไปบอก
จ้า
ปีหน้าบรรทมต้องไปรับน้อง
รับน้องไหม
จ้าต้องไปรับน้องใหม่บรรทมป้าน้องจังใด
จ้าจ้าจ้า โอเคโอเค
อันนี้ป้ายแดงนะคะ
ครับพี่แนท
ป้ายแดง
ป้ายแดง
แล้ว บอกพี่ตองกับพี่
ป้ายแดง
อันนี้ป้ายเทาเดี๋ยว
แนทแล้ว
อันนี้ป้ายเทาป้ายเทา
ก็แดง
ไปเถอะ
ป้ายเทาน้ำกัน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เราไว้เด้อเราไว้เด้อเรา
ว่าเห็นไหนตายเทียละพัดเกษียณ
ทีมงาน ทีมงาน เพิ่น โอ้ยลูกกู โอ้ยซองเจ้าก็มาทั้งหลังพี่ เอาไปห้องน้ำค่ะไปห้องน้ำห้องอยู่ไหน ซ่องกระจก ห้องน้ำของโรงแรมค่ะประมาณนี้ นะคะ ถ่ายรูปจักหน่อยกันเนาะถ่ายรูปในห้องน้ำจักหน่อยกัน หน้ามืดไปจักหน่อยบ่ ห้องน้ำโรงแรมนะคะ
ช่างกล้องจากช่องไหนครับอยู่ช่องไหนครับ
ทำ จากช่องบาหลีนี่แหละค่ะ
ช่องบาหลีเหรอ
ค่ะบาหลีกิยแพทย์นะคะอย่าลืมติดตามนะคะท่านผอ.ค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ ทำงานเนาะนางทำงานได้นี่ ผ่านกล้องผ่านกล้อง จ้า
เซลฟี่ดิ
จ้า
เฮ็ดมันก็เฮ็ดแต่หม่องนอนซื่อๆมันคนก็มาสิไปเนาะ ต้องครบวงจรมันต้องครบมาได้ของ
มันต้องมีหมดยอด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้สวยงามสวยงามค่ะ น้องผักแว่นนะคะ น้องผักแว่นมีแต่สาวสวยๆ มุมถ่ายรูปนะคะ สวยๆ สาวๆ สวยๆ แล้วก็ ตากล้องด้วย เบื้องหลังความสวยความงามนะคะ อันนี้เบื้องหลัง
แสดงว่าเป็นรูปแรกที่ได้โทรศัพท์มาใช่ไหม ใช่ใช่แรกๆเลยนี่แหละมา ใช่พี่ก็น่ะ น้ำตกธรรมชาติคนน่ะ คนแห้งเลงเลย
ไปไป อันนี้บรถเฮ้าบ่นี่ ไม่ใช่เด้นี่ ไม่ใช่รถเรานะ ไม่ใช่ไม่ใช่ รถเล่าจอดอยู่พุ่น ไปแล้ว ครัวบึงงามไปแล้วค่ะ บรรยากาศ
มันมีแต่รถตู้ใช่ไหม ว่าใครมีรถ